ก็จะได้ถวายจตุปัจจัยแด่พระเจ้าพระสงฆ์ รวมทั้งหมดก็ห้า เหลือสี่ชุดด้วยกันนะครับ ลำดับแรกนี้ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญทั้งห้าชุดนะครับ ชุดละหนึ่งท่านนะครับ มาไว้ทั้งสี่ชุด ขออภัยครับ ทั้งสี่ชุด ชุดละหนึ่งท่าน มายกพานปัจจัยกล่าวคำถวายนะครับ ชุดที่หนึ่งครับ ภรรยา บุตรธิดาและญาติของผู้วายชนม์หนึ่งท่านนะครับ ชุดที่สองครับ ครอบครัวร่างทรงหนึ่งท่าน ขอเรียนเชิญครับ
แมวอีกอย่างหนึ่งหัวดำๆ คนมันกินได้
ชุดที่สองครับ ครอบครัวร่างทรงหนึ่งท่านครับ ชุดที่สามครับ เพื่อนร่วมงานบริษัทสหเซเลน เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี ขอเรียนเชิญครับ หนึ่งท่าน นำโดยคุณกิติศักดิ์ ปัญญานะครับ หนึ่งท่าน ขอเรียนเชิญครับ ส่งตัวแทนเข้ามาหนึ่งท่าน ชุดที่สี่ครับ ชุดของคุณบัวศรี บุญถึงนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะครับ ขอเชิญตัวแทนหนึ่งท่านนะครับ มายกพานปัจจัยกล่าวคำถวายครับ ครับ เมื่อกล่าวคำถวายเสร็จแล้วก็วางพานปัจจัยนี้ก่อนนะครับ จากนั้นผมจะได้เรียนเชิญทีละหนึ่งชุด ชุดละสี่ท่านนะครับ ประเคนจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้า พร้อมแล้วก็ยกพานปัจจัยขึ้นมาถือไว้ แล้วกล่าวคำถวายตามผมนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศส่วนกุศล ส่วนนี้ ไปให้นายชาญหันปา ผู้ที่ละโลกนี้ไป วิญญาณนายชาญหันปาอยู่ที่ใด จงมารับเอาส่วนกุศลอันนี้เถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เมื่อท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ด้วยบุญกุศลอันนี้ เมื่อท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ เอาวางไว้ก่อนครับ เริ่มชุดที่หนึ่งเลยนะครับปัญญาบุตรธิดาและญาติของผู้วายชน ก็เรียนเชิญครับสี่ท่าน ประเคนจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้าเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ บุตรของผู้วายชนเข้าไปครับ บุตรและญาติของผู้วายชนนะครับเข้าไปเลยยกผ่านปัจจัย ยกผ่านปัจจัยมาสาธุเป็นพร้อมกันแล้วก็ประเคนพระคุณเจ้านะครับ สาธุสาธุประเคนเลยนะครับ ชุดที่สองครับ ครอบครัวของ ครอบครัวราชสงฆ์นะครับนำโดยคุณแม่อนงราชสงฆ์ ยกผ่านปัจจัยขึ้นมาสาธุพร้อมกันแล้วประเคนพระคุณเจ้านะครับสาธุสาธุ ชุดที่สามครับเพื่อนร่วมงานบริษัทเซเลนสหเซเลน เครือสหพัฒน์กบินบุรี นะครับนำโดยคุณกิตติศักดิ์ ปัญญาคุณดวงทิพย์นาชม คุณลุงสุริยา ถาสุขใช่ไหม คุณ ยุทธนาวัฒน์ต้นน้อย นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ สาธุ สาธุ ชุดที่ 4 ครับ นำโดยคุณบัวศรีบุญถึง คุณสมพรสองพล คุณเจษฎา มาชัยภูมิ คุณวันสิริ คุ้มศักดิ์ คุณสุดารัตน์ ช่วยการนะครับ ห้าท่านนะครับ ชุดนี้ ขอเรียนเชิญครับ ยกพานปัจจัยขึ้นมาสาธุพร้อมกัน แล้วก็ประเคนพระคุณเจ้าเลยนะครับ สาธุ สาธุ ครับ ต่อไปก็เตรียมกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ เจ้าภาพเอาเต้าน้ำไปให้คนที่เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมไปกรวดน้ำด้วย
ครับ กรวดน้ำรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā Uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขอเชิญเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์ด้วยความเพรียงกันนะครับ กราบ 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 สาธุ ก็เป็นเสร็จพิธีสวดพระธรรมในคืนวันนี้นะครับ ก็อาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปพักผ่อนตามอัธยาศัย พรุ่งนี้เช้าก็นิมนต์รับบิณฑบาตที่ศาลาธรรมสังเวชแห่งนี้นะครับ สำหรับก็ขอขอบพระคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ